เห็นหน้าก็รู้แล้วนะครับผมเลี้ยงยังไงบ้างครับสำหรับพ่อพันธุ์เนี่ยตอนแรกๆผมขอคุยตรงว่าตีเบอร์คู่กันกับ อะไร CY096 ตอนนั้นใช่ไหม
ถูกต้องครับ
สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ TJ9 ฟาร์มศูนย์รีดน้ำเชื้อแห่งจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่ามีพ่อพันธุ์ตัวไหนครับผมที่อยู่ในศูนย์รีดบ้างครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวสักหน่อยครับ
ผมชื่อเบียร์นะครับผมหรือเพื่อนเรียกห้อยเบียร์ครับเป็นนายห้อยครับ
เป็นนายฮ้อย
ครับแต่ว่ามาทำงานอยู่ฟาร์มกับพี่โต้งครับครับผม
อ๋อ ทำงานที่นี่ได้นานเนี่ยครับ
อ่า4 ปีครับ
ครับผม
ครับผม
มีวัวอยู่กี่ตัวครับตอนนี้
ตอนนี้มีวัวอยู่ประมาณ20 กว่าตัวครับ
ควายที่ซื้อมาจากน้ำพีรพัฒน์ยังอยู่ไหมครับตอนนี้
ยังอยู่ครับผม
เขากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ น่าจะ3 ปีกว่าผม
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ตอนนี้ชื่อโนเบิลครับ
โนเบิลโอ้โหนี่ไงครับผมพ่อพันธุ์ดังเลยนะครับผมตัวนี้โนเบิลนะครับ
ครับ
มาเจอตัวจริงแล้วนะครับผม น้ำหนักประมาณกี่ตันถึงไหม
น่าจะมีตัน
ตันนิดๆครับผม
นิดๆนะครับ ครับน่าจะเกินตัน
โอ้โหใหญ่มาก คอมเมนต์มานะครับผมใครผสมตัวนี้ไว้บ้างนะครับ ตัวจริงผมต้องบอกว่าสวยมากครับผม ตัวนี้จุดเด่นเขายังไงครับโครงสร้าง
โครงสร้างครับผมกล้ามเนื้อ
ครับ
ครับกล้ามเนื้อแข้งขาใหญ่
ครับ
ครับ
เขาเริ่มรีดน้ำเชื้อได้นานยังครับตัวนี้
หนั งที่หนา รีดได้นานแล้วครับ ครับแล้วก็จำหน่ายนานแล้วอันนี้เพิ่งขายไปนะครับย้ายฟาร์มแล้วย้ายค่ายแล้ว
อ๋อ ย้ายค่าย
ครับตอนนี้เป็น อยู่กับปีแอร์ฟาร์มครับราชบุรี
ครับผม อ๋อ
ครับเพิ่งขายไปเมื่องานมทสนะครับโคราช
ครับผม
ครับค่าตัว1,500,000 บาท
โอ้โห
ชุดหนึ่ง15 หลอดครับ 3,000 บาทครับ
ครับผม 3,000 บาท
ครับผม
ก็ถือว่าไม่แพงนะครับเนาะ
ไม่แพงครับราคาเกษตรกร
นี่ครับผมโนเบิลนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้สักหน่อยครับ ดูท้ายของเขานะครับผมโอ้โห แต่ละตัวนะครับผม มาเจอตัวจริงแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอชมเลยนะครับผมใครผสมตัวไหนไว้บ้างนะครับ โอเคไปที่ตัวต่อไปครับ โนเบิลครับผม
อันนี้ตัวต่อไปเป็นวัวเขาฝากเลี้ยงนะครับ
อ๋อนี่เป็นวัวเขาฝากเลี้ยง
ก็คือเขามาเข้าศูนย์เรานะครับแต่ว่าไม่ใช่วัวเราเป็นวัว
อ๋อ
ตัวนี้ชื่ออเล็กครับ
อเล็ก
ครับ ของเสี่ยอ้วนอุบล
ครับผม
นี่ไอ้บูชเชอร์ครับ
อ๋อบูชเชอร์โอ้โห
บูชเชอร์ พีแอร์ฟาร์มครับตัวนี้
ตัวนี้โคตรดังเลยบอกตรง
ครับ
นี่ครับผมโอ้โหตัวจริงนะครับ โอ้ลำตัวยาวมากเลย โอ้โห Beefmaster ครับผม น่าจะถึงตันอยู่นะครับเนาะ
ครับครับบีมาสเตอร์ครับของพีแอร์ฟาร์มครับ
การจ่ายลูกของเขาคือ
ดีมากครับ
ดีมากเลยใช่ไหม
ครับดีมากเนื้อหนังให้เนื้อเยอะครับเป็นสายพันธุ์แห่งกำไร
ครับผม ครับ
บีมาสเตอร์
สายพันธุ์แห่งกำไร ครับผมบูชเชอร์นะครับ ฝั่งนี้แหละครับผม พอจำชื่อได้ไหมเอาแค่ชื่อก็ได้ครับ
ก็ถามครับ
ต้องแจ้งอย่างนี้ครับผมบางตัวอาจจะไม่ทราบชื่อทั้งหมดนะครับ
ครับมันเยอะมันเยอะ
ครับผมเดี๋ยวดูที่แบบข้อมูลชัดเจนดีกว่า <laughs> ครับผมนี่ตัวนี้แหละครับผม
ครับ อันนี้ SK 601ครับ
SK 601
ไบเดน
ไบเดน
ครับ
ตัวนี้เข้าศูนย์รีดนานยังครับ
นานแล้วครับ อันนี้ก็นานแล้วครับ
นี่ครับผม ตัวนี้ใครผสมไว้นะครับดูฝั่งนี้กันนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ทีนี้ก็วัวพี่อ้วนอีกแล้ว
วัวพี่อ้วน
พี่เลี้ยงเนี่ยวัวพี่อ้วนไหมเนี่ย ถุงทอง
ถุงทอง
ของพี่อ้วนเนาะ
โอ้โห
ไอถุงทองครับของพี่อ้วน
ครับผมของเสียอ้วนนะครับ
ครับเสี่ยอ้วนอุบล
ครับผม
ครับแล้วก็
ต้องแจ้งอย่างนี้ครับผมข้อมูลลึกๆอาจจะไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะครับผมแต่จะพาดูว่ามีพ่อพันธุ์ตัวไหนบ้างนะแต่วันนี้มี KF แน่นอน
เกิดเป็น ถ้าเกิดเป็นวัวเราเองอ่ะอยู่ในศูนย์เนี่ยเราสามารถแจ้งได้ว่าน้ำเชื้อ
ครับผม
หลอดเท่าไหร่
ครับผม
วัวอายุกี่ปีครับแต่ถ้าเป็นของคนอื่นที่มาฝากเลี้ยงเนี่ยเราจะไม่ค่อยทราบลึกลงไปว่าเขาอายุกี่ปีแล้วประมาณนี้ครับ
ครับผม ครับ ครับไม่เป็นไรครับผมวันนี้พามาชมตัวจริงแล้วกันนี่ครับตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ครับผม อันนี้ก็ของ บุญน้อมฟาร์มครับของจ่าปอนเขาฝากอันนี้เขาฝากรีดเหมือนกันครับ
บุญน้อมฟาร์ม ครับผม
ครับอันนี้ จำชื่อมันไม่ได้เลย
จำชื่อไม่ได้ใช่ไหมโอเคครับ
ครับผม จำแต่วัวตัวเอง
นี่ จำเทโบตัวเอง
ครับ
แบรนด์เขา CR ใช่ไหม
ครับผม
โอเคแบรนด์ CR นะครับตัวนี้ นี่มาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็เป็นบีฟอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่ทราบนะครับผมต้องขออภัย
ครับขนาดคนเลี้ยงอ่ะ
นี่ครับผมนี่
อันนี้ ถ้าวัวฝากจะค่อยจำไม่ค่อยได้ครับ
ครับ
อันนี้เป็น KR 515ครับ
KR 515
ครับปิยรัตน์ฟาร์มของเสี่ยเก๋ครับ
ครับ
เจ้าของอยู่ชัยนาท
ครับผม
ครับ
ตัวนี้มีผลงานยังครับตัวนี้
อันนี้ก็มีผลงานแล้วครับจำหน่ายน้ำเชื้อมา
มีผลงานแล้ว
น่าจะ2 ปีแล้ว
ครับผม
ครับ อันนี้อยู่
ตัวนี้ถือว่า
ครับกระดูก
ผลตอบรับดีไหม
ก็ดีครับขายได้เรื่อยๆครับกระดูกโครงสร้างใหญ่ครับ
ครับผม ครับค่าน้ำเชื้อเขายังไงครับตัวนี้ ทราบไหม
แกขาย 3,000 หรือเปล่า
3,000
ครับไม่แน่ใจแต่ประมาณนี้แหละไม่แพง
ครับผม
ครับไม่แพง
โอ้เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ
อันนี้เป็นเจ้าเคอรี่ครับ
เคอรี่อ๋อนี่ครับผม
ครับ เคอรี่
พอทราบคุณหูคุณตาอยู่นะครับผมนี่เคอรี่ดังอยู่นะตัวเนี้ย
ครับตัวนี้เป็นเจ้าเคอรี่
ครับผม
ของ พี่ไก่โต้ง
ครับ
ครับเจ้าของอยู่บุญลิกอุบลนะครับ
ครับผม
ครับผมเขาฝาก
ส่วนใหญ่มีแต่วัวแดงเลยเนาะ
ครับเขาฝากเลี้ยงฝากรีดครับ
ครับ ความสูงไม่ต่ำกว่า170ลงบ้างนี่
ครับ สูงมากครับตัวนี้
ตัวใหญ่มากครับผม โอ้โครงสร้างสุดๆเลยครับตัวนี้บีฟมาสเตอร์ อาจจะจำชื่อไม่ได้เนาะ
จำไม่ได้ครับถ้ามี
ครับผม
ไม่ได้จำชื่อเลย
<laughs> โอเคแต่สวยทุกตัวนะครับ บางตัวอาจจะจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆครับผม
มันเยอะวัวมันเยอะ
มันเยอะครับผม นี่ อันนี้เป็นดาวเด่นวะครับเนี่ย
ครับอันนี้
ดาวดวงใหม่
ลูกสโมกครับ
โอ้โหลูกสโมกกิ้งกัน
ครับลูกสโมกกิ้งกันชื่อโรมิโอครับแต่ว่า
ครับผม
ชื่อภาษาไทยคือปีศาจแดงจูเนียร์ครับตัวนี้
อ๋อ
เนี่ยครับตั้งเป็นปีศาจแดงจูเนียร์
ครับผมเพราะอะไรครับถึงเปลี่ยนเป็นจูเนียร์ว่า
เพราะว่าสีนะครับ
ครับผม
ครับเรื่องสีเรื่องอะไรเงี้ย
ครับ
เห็นแล้วคิดถึงปีศาจแดงตัวเก่า
ผมถามหนึ่งว่าปีศาจแดงเขาอยู่ไหนแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ปีศาจแดงเราปลดระวางแล้วครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
ปลดระวางไปได้นานยังครับ
น่าจะประมาณ 4-5 เดือนแล้วครับตอนนี้
โอ้
ขายไปนู่นครับขายไปพม่าครับ
อ๋อไปอยู่พม่าแล้วตอนนี้
ครับครับขายไปให้คนพม่าเลี้ยง ทำพันธุ์นี่แหละครับ
ครับผม
ครับผม
ตอนนี้น้ำเชื้อก็ยังพอมีอยู่บ้างไหมหรือว่าไม่มีแล้ว
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีแล้วนะครับผม
ครับน้ำเชื้อปีศาจแดงไม่มีเลย
ผมบอกตรงว่าปีศาจแดงนี้ดังไม่ใช่เล่นนะ
ครับ ให้ลูกสีแบบจัดจ้านมากครับ
ครับผมโอ้เดี๋ยวผมไปดูฝั่งนี้นะครับ
ครับ ก็เลยตั้งชื่อตัวนี้เป็นปีศาจแดงจูเนียร์ครับ
ปีศาจแดงจูเนียร์ครับผม สวยมากครับ รอติดตามได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ครับผมนี่ ไม่มีใครดังกว่าตัวนี้แล้วครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับผม นี่เห็นหน้าก็รู้แล้วนะครับผม KF31 เรื่องผลงานคงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับผม
ครับผม
น่าจะเห็นกันทุกคนแล้วนะครับ โอ้ การจ่ายลูกของเขาเนี่ยผมบอกตรงว่าโครงสร้างเนี่ยสุดๆจริงๆใช่ไหมครับ
ครับโครงสร้างใหญ่ครับ
ครับผม
ให้ลูกตัวโตครับ
ครับ
ครับเนื้อเยอะ
อยู่นี่นานยังครับเนี่ย
อยู่นานแล้วครับตอนนี้ก็น่าจะอายุประมาณ 7-8 ปีแล้วครับ
โอ้โหแก่แล้ว
ตอนนี้ ครับแก่นะครับก็มีอายุแล้วแต่
เขาจะปลดช่วงไหนครับเนี่ยผมถามอย่างนี้เลยอีกกี่ปีครับ
อันนี้ไม่แน่ใจครับต้องครับต้องอยู่ที่ตัวเขาครับเพราะวัวบางตัวมันสามารถรีดน้ำเชื้อไปได้แบบ
ไม่แน่ใจใช่ไหม ครับผม อ๋อครับผม
เยอะๆนาน
แล้วตอนนี้เขาแบบยังปกติอยู่ไหมการที่
ๆปกติครับ
โอ้โห
ครับปกติครับการรีดน้ำเชื้อปกติ
ครับผม
ครับอันนี้ก็ ขายน้ำเชื้อชุด 4,000 ครับ
ตอนนี้ใช่ไหมครับโอ้โห
ครับผม ชุด 4,000 15 หลอดตัวนี้ครับครับ
ครับผม ผมต้องคุยตรงๆว่าราคาพุ่งไปมากกว่าก่อนนี้เนาะ
ครับผมครับ
ใช่ไหมโอ้โห เพราะว่าผลงานเขา สุดจริงๆ
ครับให้ลูกไม่มีทิฏฐิครับ
ไม่มีที่ติจริงๆครับเรื่องโครงสร้างในห้อยบางท่านนะครับขายวัวแบบสายประกวดนะส่วนมากจะเลือกแต่วัวนี่เลยครับผมลูกของ
ครับ
KF31 นะ
ใช่ครับพี่แกอยู่นั่นไง ถ้าคนแกเลือกขายได้ลูก KF31
รู้จักด้วยใช่ไหม
แกอยู่สีขอครับผม
ใช่ครับผมนั่นแหละใช่เลย
ใช่ไหม ครับ นั่นแหละครับ
แกจะเลือกแต่ลูก KF31 ครับผมอันนี้ผมพูดตรงๆเลย
ครับ ไม่ซื้อตัวอื่นเลยครับซื้อแต่ลูก31
ใช่ครับ ที่เด็ดๆคือแบบโครงสร้างขาโอ้โหกระดูกเขาโอ้โห
กระดูกครับผม แกเป็นพ่อค้านะแต่
ใช่ครับใช่ครับ
แกเลือกของดี
เอาเป็นว่าสายพรีเมียมแล้วกัน
ครับสายพรีเมียมแกเลือกของดีแกไม่ซื้อมั่ว
นี่ พูดตรงว่าแกชื่อเสือศักดิ์นะครับผม
พี่ศักดิ์นะครับเสือศักดิ์
นี่ครับโอ้โหนี่ KF31 นะครับผม ผลงานตามที่บอกเลยคือแบบ สุดจริงตัวนี้ ถ้าพูดถึงดาราก็ดังพอๆกับณเดชน์นะครับผม
ครับผม
ในวงการวัวนะครับ โอ้โห สุดจริงๆ KF31 ยังอยู่ได้อีกยาว
ยาวครับยังอยู่ได้อีกยาวครับแข็งแรงครับ
ครับ
ครับแข็งแรง
เลี้ยงยังไงบ้างครับสำหรับพ่อพันธุ์เนี่ย
ก็เนี่ยครับตอนเย็นก็จะกินข้าวโพดหมักนี่ครับ
ครับผม
ครับข้าวโพดหมักตอนเช้าก็จะกินอาหาร
ครับ
ครับแค่ตักหนึ่งสองตักแค่นั้นนะครับแล้วก็
แค่นี้เอง
หลังจากกินข้าวโพดเสร็จก็จะเป็นฟางครับ
ครับ
ฟางกับหญ้าแพงโกล่าแห้ง
ครับผม
ครับเสริมในตอนคืนนะเนาะ
ครับ
ครับไม่ได้เลี้ยงอะไรแบบมากมายครับแค่นี้เอง
ไม่มีบำรุงอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมครับโอ้โห
ไม่มีครับไม่มีบำรุงอะไรเป็นพิเศษมีแค่นี้เลยครับ
แล้วเวลาเขาอย่างเช่นเขารีดแบบเนี้ย
ครับ
ต่อสัปดาห์ต่อเดือนเขารีดประมาณกี่ครั้งครับการรีดของเขา
อาทิตย์ละครั้งครับ
อาทิตย์ละครั้งโอ้โห
ครับ อาทิตย์ละครั้งเดือนละ4 ครั้งแล้วแต่บางตัวครับบางตัวแบบเคยรีดได้อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้ารีดไม่ได้ก็มีครับ
อ๋อแล้วตัวนี้ล่ะครับเป็นไง
ตัวนี้รีดได้ตลอดครับ
โอ้โห
ครับให้น้ำเชื้อดีมากครับ
โอ้โห KF31
ครับ
ผมว่าเขาสร้างมูลค่าได้เป็นร้อยล้านแล้วมั้งเนี่ย อันนี้คือคุยตรงๆครับผม KF31 ไม่มีใครไม่รู้จักหรอกครับผม
ครับ ครับชั่วโมงนี้ ครับตั้งแต่2-3
<laughs> ดังจริง
ปีมานี้ต้องยกให้เขาครับ
ๆยกให้เขาเลยใช่ไหมครับ ตอนแรกๆผมขอคุยตรงๆว่าตีเบอร์คู่กันกับอะไร CY 096ตอนนั้นใช่ไหม
ถูกต้องครับ
พอ CY ตอนนั้นก็เริ่มป่วยลงไป
ครับ
ตัวนี้ขึ้นมาแทนเลยขึ้นแท่นเลย
ครับผม ขึ้นแทนเลย
ครับผม
ตัวนี้เลย ต้องให้เขาเลย
ครับผม
แข็งแรงครับลำตัวอ้วน
<laughs> ครับ
ให้น้ำเชื้อดีสม่ำเสมอครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นชาโลเล่ใช่ไหม
ครับผมฝั่งนู้นจะเป็นชาโลเล่
ไปดูหน่อยได้ไหมครับวากิวนะครับนี่โอ้โห
ลาวากิว ของสุรินทร์เราเนี่ยครับ
ครับผม
ฝากรีบครับ
ของสุรินทร์เราฝากเรียกนะครับ พอจำชื่ออะไรไหมครับตัวนี้ เป็นผู้เลี้ยงใช่ไหม
ครับ
ครับผมแต่ไม่ค่อยทราบชื่อเท่าไหร่
เป็นผู้เลี้ยง แต่ชื่อไม่รู้เลยอ่ะ
ครับผม
อ่า
เลี้ยงอย่างเดียว
โอ้เลี้ยงอย่างเดียว
ครับ
เอาผมถามหน่อยว่ามีตัวไหนที่รู้จักบ้างอ่ะ
นี่ไอ้ตัวนี้ไอ้แพนด้าเนี่ย
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ไอ้แพนด้า
แพนด้า
อ้าว
มีตัวไหนด้วยครับ
ไอ้ นอกนั้นไม่รู้
<laughs> โอเคเลี้ยงอย่างเดียว
เลี้ยงอย่างเดียว
โอเคครับผม
มันวัวคนอื่นด้วยครับฝากมาแล้วก็เลย
ครับผม เราต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผม
ไอหมูตุ๋นเนี่ย
<laughs> นี่หมูตุน
ครับผมเนี่ย
<laughs> หมูตุนนะครับ โอ้โหตัวนี้ครับผม อันนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้น่าจะได้ปีแล้วครับปีกว่านั่นแหละ
อันนี้เป็นวัว ET ป่ะครับ
แต่ใช่ถูกต้องครับผม
เพราะว่าโครงสร้างนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ใช่ครับเป็นวัว ET ครับ
โอ้โห ลำตัวเนี่ย ยาวปานรถไฟครับผมพูดตรงๆนะครับ ลำตัวเขายาวมากครับอายุเขาแค่นี้เองนะครับ โอ
อ้นาคตพ่อพันธุ์ตุน
ครับผมฝั่งนี้ชื่ออะไรที่บอกเมื่อกี้
ไอ้แพนด้า
ไอแพนด้าตัวนี้ชื่อแพนด้า
แพนด้า แพนด้านี่กี่ปีแล้วครับ
ประมาณ8-9 ปีแล้วมั้ง
รอนานแล้วครับตัวนี้ครับ
อ๋อ 8-9 ปีแล้วครับผมโอ้โหอยู่มานานมาก
ครับ คนเลี้ยงต้องครับต้องถามคนเลี้ยงเลยถ้าเกิดโชนสโลเล่นะ
ครับผม
อย่างเงี้ยเพราะว่า
จะแบ่งโซนกันเลย
แบ่งโซนนะครับบามันก็บามัน
โอเค
ครับ
ฝั่งนี้ราชันนะครับ ทนายพอผ่านตาบ้างครับผมนี่ ลำตัวหนาๆครับผมยาวๆเลยนะครับ ราชันกี่ปีแล้วป๋า
ประมาณ8-9 ปีแล้วมั้ง
อ๋ออายุ8-9 ปีนะครับฝั่งนี้บามันรู้พอรู้ไหมครับฝั่งนี้
รู้ครับเอาตัวนี้ครับตัวนี้กำลังดังเลย
ตัวนี้กำลังดังเลยใช่ไหม
ครับขึ้นมาใหม่ ตัวนี้ขึ้นมาใหม่ จงอางไฟครับตัวนี้
จงอางไฟ
ครับจงอางไฟตัวนี้กำลังดังขึ้นมาใหม่เลยครับ
โอ้โห
ยอด สั่งจองน้ำเชื้อเยอะมากครับในตัวนี้
เท่าไหร่ครับพอแจ้งได้ไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีน้ำเชื้อให้เขาครับตอนนี้
ไม่พอโอ้โห
ไม่พอครับ ครับไม่พอ
จงอางไฟเขาเป็นสายไหนครับถึงกระแสแรงขนาดนี้
แม่เขาเป็นอะไรนะ
เพิ่งเข้าศูนย์รีดหรือว่าไงครับตัวนี้
ใช่อันนี้เป็นวัวของพี่โต้งนะครับวัวที่ฟาร์มซื้อมาตั้งแต่เป็นเด็กครับ
อ๋อครับผม ซื้อมาตั้งแต่เป็นเด็กเลย
ครับ
เป็นวัวจากนอกหรือเปล่าหรือว่าไง
วัวนอกครับวัวนอก
โอ้โหนี่ครับ เห็นบอกว่านี่ไม่พอขายนะครับผม น้ำเชื้อนะครับ
ไม่พอขายครับใช่ครับต้องซื้อต้องเชื้อแบบคนต้องการเยอะมาก
ครับผม
ครับไม่พอขาย
แต่เรื่องสายไม่ค่อยทราบใช่ไหม
ใช่ต้องอันนี้สายต้องถาม
ต้องถามเจ้าของเขาเนาะ
ครับต้องถามเขาอะครับ
ต้องถามพี่โต้งครับ
ครับส่วนมากคนเลี้ยงเขาจะไม่ค่อยรู้
ครับผม
ครับเขาเลี้ยงให้มันโตอ้วนอย่างเดียว
ครับผมใครรู้จักตัวนี้บ้างครับผมคอมเมนต์มาสักหน่อยครับผม จงอางไฟนะครับ ชื่อเท่มาก
ครับ ที่จงอางไฟครับตัวนี้
ครับผม
นี่อีกตัวครับคู่กันอันนี้เป็น
ชื่ออะไรครับ
155/1น่าจะเป็น
155/1
อินทรีแดง
อินซีแดงโอ้โหชื่อเท่มากอินซีแดงครับ มาคู่กันนะครับโอ้โห
ครับ
ตัวนี้แหละครับผมเป็นไง
ตัวไล่ๆกันอันนี้คนก็ต้องการน้ำเชื้อเยอะครับแต่ว่า
ไล่กัน ครับผม
ยังไม่ได้จำหน่าย
ครับ
ครับยังไม่ได้จำหน่าย รอให้ได้เยอะกว่านี้ก่อน
ครับผมโอ้โห
test แล้วครับ test แล้ว
ครับผม
test
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคประมาณนี้ครับผมไม่รบกวนแล้วนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณที่สละเวลาขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ